สวัสดีครับพี่น้องเป็น ที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิงมื้อนี้สิพามาเบิ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่นแสดงอยู่ที่อำ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรบ้านกระจายนะครับเป็นงานฟรีครับงานกฐิน งานเจ้าภาพ ช่วงนี้ก็ยังเตรียมเวทีกันอยู่ครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ แต่ว่าช่วงที่เพิ่นแสดงอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่าอาจสิมันสิมีเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอิหยังต่างๆนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายช่วงต้นๆก่อนที่เพิ่นแสดง ก็ยังอีก ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ตอนหัวค่ำก็ได้มีโอกาสเข้าไปหาบอสโจครับกับแม่สุภาพหลังเวที สุขภาพเพิ่นก็บ่ค่อยดีปานใดบอสโจยังป่วยอยู่ครับ ยังเป็นไข้หวัดอยู่แต่ว่าใจสู้แฮงครับเสียงยังแหบๆ พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ถ้ามีโอกาสมาก็มาเบิ่งนำกันครับ อากาศดีท้องฟ้าเปิด บ่หนาวครับ ที่ยโสก็บ่หนาวปานใด มีโอกาสได้มาเยี่ยมบอสโจเพิ่นหลังจากปีนี้เป็น ครั้งแรกนะครับหลังจากที่เพิ่นเปิดฤดูกาล มาเบิ่งเวทีมาเบิ่งฉากแสงสีเสียงของเพิ่นปีนี้ก็รู้สึกว่า สวยงามอลังการครับ สวยงามอลังการเวทีใหญ่กว่าเก่าครับแต่ว่าช่วงแสดงก็ ถ้าเบิ่งอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ ไปหาบอสโจ ไปแล้วครับ ไปพ้อบอสโจแล้วครับหลังเวทีกำลังเฮ็ดคลิปอยู่ครับยังยังโหลดยังบ่แล้วอยู่ สัญญาณเน็ตบ่ดีครับเข้าไปหาเพิ่นแล้วไปหาแม่สุภาพไปหาบอสโจแล้วครับ เพิ่นก็ยัง เสียงยังแหบอยู่ครับมื้อนี้อาจสิบ่เต็มที่ เพิ่นว่าอาจจะได้ร้องเพลงจักเพลงหนึ่งประมาณนี้แหละ ไปหาเพิ่นช่วงหัวค่ำครับ เพิ่นอยู่หลังเวทีกำลังพักผ่อนอยู่ เอาของฝากมาฝากเพิ่นครับ เอาบักนาวมาฝาก ขอบคุณสำหรับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม user ครับที่อยู่ยังอยู่นำกันเนาะสีถ่ายบรรยากาศเบื้องก้อนที่เพิ่นแสดงให้ ให้เบิ่งครับถ้าช่วงเพิ่นแสดงอาจสิบ่ได้ถ่ายนะครับสิบ่ได้สดเพราะว่า อาจสิเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ เพลงอิหยังต่างๆเนาะมันยากอยู่แต่ว่าก็ช่วงนี้ยังถ่าย ถ่ายสดๆให้ได้เบิ่งได้อยู่ครับ อาจสิไปถ่ายเป็นคลิปตัดเป็นสชัด ตัดเป็นช็อตสั้นๆให้เบิ่งมื้ออื่นครับถ้าใครอยากเบิ่งบรรยากาศของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ งานใหญ่เพิ่นจริงๆก็ที่อำเภอเดชอุดมครับวันที่ยี่สิบห้ามื้ออื่นเนาะกับสิมีน้องแอมมามี ศิลปินหลายๆคนที่เพิ่นเปิดให้ไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดให้ได้เบิ่งนำ มื้ออื่นศิลปินรับเชิญเพิ่นสิหลาย น้องต้องน้องแอมครับ พี่น้องประชาชนกำลังเข้ามาเต็มสนาม
เอา
ระบบใหม่สาวน้อยว่า
โทรศัพท์
แจ่มครับแจ่ม แจ่มแห้งแนมไปแห้งบ่ได้ครับ ตาสิบอด
อันนี้อันนี้ครูบาว่าไปเอา
แต่ว่าระบบเสียงยังทันได้ยินเด้อครับระบบเสียงต้องท่าให้เพิ่นแสดงก่อนครับ จังสิได้ฮู้ว่าระบบเสียงเพิ่น ดีส่ำใดเนาะ แจ่มครับ โดยเฉพาะจอ แอล อี ดี เพิ่น ปีนี้เป็นทรงกลมนะครับบ่เป็นทรงเหลี่ยมคือปีที่แล้ว ใครอยู่ใกล้ก็มาเบิ่งนำกันครับ ถ้าสิถ่ายทอดสดให้เบิ่งก็สิย้านเบิ่งย้านลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้สิถ่ายได้เบิ่งได้อยู่ครับ มันสิมีเพลงมีหยังนะครับที่ บางเพลงมันไปโหลดอยู่ใน YouTube บ่ได้ ก็ซับลุงซับสิได้ สี่หมื่น ขอบคุณครับ ไปเจอ ศิลปินหลายคนครับหลังเวที เพิ่นก็ย่างมาทักทายอยู่ เพิ่นก็มาทักทายอยู่ เอาบักนาวมาฝากแม่สุภาพครับ ให้เพิ่นไปให้ศิลปินเพิ่น ช่วงนี้งานเพิ่นหลาย สุขภาพครับ บางคนก็ไข้ก็ป่วยเนาะครับ ก็สิมีเวลาไลฟ์สดอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับสุคิดคำสูงเนินครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาติดตามครับ ต้นโดนเทียจังสิมี หมอลำวงใหญ่ๆมาเล่นแถวนี้เนาะ ได้เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่าสุด ไปงานบงานเกิดบอสโจครับที่บ้านแพง ก่อนสิปิดฤดูกาล
มันบ่ตึงแห้งดอก คนมันบ้าไปตึง บาน
ป่า ปลาไหลเลยครับบ่เป็นหยังดอก <laughs> ครับขอบคุณครับ งานหยังเพิ่นงานกฐินครับ งานกฐินเปิดให้เบิ่งฟรีครับ
คนท่มมาหลาย
เปิดให้ดูฟรี เอากับฝากให้เพื่อนเด้อครับฝากให้ ทาง งานไลฟ์สด กลุ่มปิดของบอโจมืออื่นครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ถ้ามาหมอก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หางานครับ มืออื่นก็สิมีน้องต้อม อ่าน้องแอมนะเนาะครับมาเป็นแขกรับเชิญ อยู่ที่เดชอุดมมืออื่นครับ คลิปของลุงเฮ็ดไว้อะล่ะครับที่คุยกับบอสโจเฮ็ดไปแล้ว รายละเอียดของเพิ่นแต่ว่าตอนนี้กำลังโหลดอยู่มันคนคนใส่อินเทอร์เน็ตหลายมันหมุนเจียวๆอยู่อีกเครื่องนึงนะครับ รายละเอียดสิมีในคลิปนั้นที่ได้ไปคุยกับบอสโจช่วงหัวค่ำนะครับ อลังการแห้งครับอลังการงานสร้าง แฟนคลับเพิ่นสิได้เบิ่งครับอ๋อครับผม เพิ่นสิพามานำบ่ล่ะครับ ก็อยากไล่ให้เบิ่งอยู่ครับ อยากไล่สดให้เบิ่งถ้าไล่ได้ก็สิไปไล่ในเพจในเพจนะครับลุงศักดิ์ สิไล่ในเพจ สวัสดีครับลุงศักดิ์ติดตามแล้วอยู่เด้อครับครับขอบคุณครับติดตามอยู่เด้อครับ ขอบคุณครับ ถ้าสิไล่ก็สินาสิไปไล่ในเพจนะครับเพจของลุงศักดิ์ เอ่อพ่อใหญ่ศักดิ์มักม่วนเอ่อพ่อใหญ่ศักดิ์มักหมอลำเด้อครับ ฝากติดตามเพจนำแหน่ ยังคันได้คุยกับเพิ่นว่าเพิ่นอนุญาตบ่นะ เกรงใจเพิ่นนะครับ มันสิมีเรื่องอิหยังต่างๆเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอิหยังตามมานะครับ แต่ก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ดอก บ่ฮู้ว่าไอ้ทางไอ้ทีมงานของสาวน้อยเพิ่นสิไล่ให้เบิ่งบ่ แต่ก็ได้ไปคุยกับเพิ่นนั่นล่ะครับ ได้ไปหลังเวทีได้ไปหาบอสโจได้ไปหาแม่สุภาพแล้ว ขอไปคุยกับเราเลย <laughs> ครับผมครับ เออ ไปรอบนึงแล้วครับแต่ว่าบ่ได้บ่ได้คุยเรื่องไลฟ์สดนะครับ คุยเรื่องสัพเพเหระเรื่องอิหยังต่างๆนั่นแหละครับไปให้กำลังใจเพิ่น กับสิประมาณสามทุ่มครับ สามทุ่มก็จะสิมี พิธีเปิดมีผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นเข้ามาเปิด งานนะครับถ้าสิได้เล่นจริงๆก็ประมาณ เกือบสี่ทุ่มอะเนาะพี่น้องเนาะ
ทีม ทีมตลกนะครับทีมตลกทุกคนครับได้ยินแล้วที่เต็นท์บอสด่วนตอนนี้ครับ
ได้ยินเสียงบอสโจป่ะครับ อยู่หลังเวที
ตลกนะครับอยู่แก่ไหน ประชุม ด่วนครับเต็นท์บอสโจ
งานใหญ่เพิ่นก็สิมีไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดครับอีกมื้ออื่นครับเริ่มมื้ออื่นได้วันที่ยี่สิบห้าถึง ห้ามื้อเนาะครับ บัตร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาห้ามื้อ ที่คุยกับบอสโจไว้แต่ว่าก็มีรายละเอียดอยู่ครับ จังได๋ก็ถ้าเบิ่งในคลิป สวัสดีครับ ปรางทองนะครับมูลสารครับสวัสดีครับ เพิ่งมีได้โอกาสได้ไลฟ์สด ให้ได้เบิ่งบรรยากาศของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบ เอ่อครับผมแถวบ้านนอกมุ่นงานบุญ เสียอากาศแบบนี้เป็นโดนสีงานบุญแมนครับ เมื่อนี้เรียนอยู่สายอยู่ อ่าบ้านกระจายตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วครับ จังหวัดยโสธร ถ้าอากาศเป็นแบบนี้ครับ ก็ดีก็ต่อวงหมอลำอ่ะเนาะพี่น้อง หมอลำเพิ่นก็สิได้เล่นเต็มที่บ่มีอุปสรรค เรื่องฟ้าเรื่องฝน บ้านกระจายตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร เป็นงานกฐินเบิ่งให้เปิดให้เบิ่งฟรีครับ งานกฐินส่วนโต ต้นโดจังสิมีหมอลำมาให้เบิ่งเทื่อหนึ่งวงใหญ่ๆนะครับ คนหลายล่ะบ่ครับเอ่อเบิ่งฟรีบ่ครับเบิ่งฟรีครับ อ่าสวัสดีครับโกอีสานคนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศคนเข้ามาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คนเริ่มเข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ในเด้อพี่น้องฝากช่องลุงศักดิ์มักม่วนไว้แน่อีกช่องนึงนะครับช่อง YouTube น้อยๆนะครับ ใกล้บ้าน อธิฐานบ่ครับบ้านสีฐานบ่ครับแมนครับแมนครับ อ่าบ้านใกล้บ้านสีฐาน ออกมาจากอำเภอป่าติ้วประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับก็สิมีทางเลี้ยวเข้ามา อีกประมาณ สองถึงสาม กิโลก็ฮอดบ้าน กระจายสิเป็นบ้านตำบลครับบ้านใหญ่หมู่บ้านใหญ่ ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้อง
ที่พนุไปนอนไปเสียวอ้อยเพราะ
จังไดถ้าบ่ได้ไล่ในกลุ่มใน YouTube ก็สิไปไล่ในเพจนะครับ อาจสิไล่ให้เบิ่งบรรยากาศเป็นบางช่วงบางช่วงอะเนาะ ก็คันได้ไปคุยกับบอสโจเพิ่นให้เป็น กิจจลักษณะเนาะครับ ว่าไล่ได้บ่ได้ ปาดเป็นตาออนซ่อนเจ้าภาพจ้างหมอลำวงใหญ่ แมนครับจ้างข้ามปีเลยนะครับ น่าสิข้ามปีนั่นแหละครับ ไปคุยกับบอสโจเพิ่นก็บอกว่าไอ้คิวงานปีนี้ยาวเหยียดครับจนว่าแทบสิบ่มีเวลาพักผ่อนเลยนะสำหรับบอสโจ จนเกิดอาการบ่ได้พักผ่อนเป็นไข้อยู่ สวัสดีครับสุ สวัสดีครับสวัสดีลุงศักดิ์กดติดตามให้แล้วครับตั้งแต่เก็บมะนาวแล้วครับโอ้ครับขอบคุณครับ เพิ่มพูน Official ครับของฝากไปแล้วเออครับไปหาบอสโจแล้วครับ ของฝากไปหาเพิ่นแล้วครับ ไปให้แล้วครับไปให้แม่สุภาพหลังเวที เพิ่นก็สิได้ให้ศิลปินเพิ่นกินอะนะครับ น้ำบักนาว สิได้หายเจ็บคอกันครับส่วนหลายก็ เจ็บไข้กันหลายศิลปินช่วงนี้ บอสโจก็ยังป่วยอยู่นะครับ บอสโจเพิ่นก็ยังป่วยอยู่
กินดอกจ้า
ครับผมขอบคุณที่ไลค์ให้ชมครับสุดยอดครับขอบคุณครับ <laughs> ถ่ายเบิ่งในเด้อลงครับขอบกะสิให้เบิ่งเป็นบางช่วงๆนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศเป็นช่วงๆ
เจ้ายังดูด
บ่ฮู้ว่าสัญญาณเน็ตได้ส่ำใด เอาทอที่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงฟังมึงฟัง เขาเศร้าหอดปวดปวด ปวดดูดปวด
ถ้าบ่ได้ไล่ช่องนี้ก็สิไปไล่ในเพจพ่อใหญ่ศักดิ์มักหมอลำเด้อพี่น้องอาจสิไปอยู่ห่างไล่ในเพจ ถ้าถ้าออกจากหม่องนี้แล้ว
เขาไม่ให้เรื่องของเขา ยายอยู่น้ำ เข้ามาอยู่น้ำยายเด้
อ่าครับติดตามลุงศักดิ์มานานแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่หามาให้กำลังใจครับ นั่นแหละ ถึงมาเบิ่งสาวน้อยนำจ้ะครับผมถ้าอยู่ใกล้กันได้มาเบิ่งครับ นานๆเทื่อสิได้มาเบิ่งสาวน้อยเทื่อนึง อ่าครับผมก็อยู่ยโสครับอำเภอกุดชุมทำงานครับอ๋อครับผม ครับผมขอบคุณครับ งามคักเวทีอลังการติดตามลุงคือเก่าไล่อยู่ช่องใดกระเบิงจ้าครับขอบคุณครับ
กูไปใส่ โอ้คุณแห้งอยู่ไกลบ่
ให้เบิ่งบรรยากาศกันครับ
ไปหน่อยก็มี
ก็สิประมาณสามทุ่มครับ อีกเวลาอีกหลายเติบอยู่
อยู่นี่แล้วเฮาพอดี
ปีนี้เวทีใหญ่ครับระบบ เอ่อเสียงระบบแสงเพิ่นกับ รู้สึกว่าสิเปลี่ยนใหม่เบิดเลยนะครับทั้งจอ แอล อี ดี อลังการอีหลีครับได้มาเห็นกับตามื้อนี้
เนี่ยก็ยศใต้เสียง น้ำมนต์พอมันอยู่ใส่ ไอ้
สำหรับคลิปที่ลุงเขาไปหาไอ้บอสโจครับกับแม่สุภาพแจ๋วกำลังอัปโหลดอยู่ครับมัน สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีครับ
กระลง
ถ้าอัปโหลดเสร็จแล้วก็เขาไปเบิ่งว่า มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปเดชอุดมเนาะครับ
น้ำมนต์บอกว่าน้ำมนต์บอก
ได้ไปคุยหลังเวทีเบิ่ง
นั่นน่ะเปียก
คุยกับบอสโจครับก็
แบบแบบอัน
เสียงก็ยังบ่ปกตินะครับเสียงก็ยังแหบอยู่
ที่เราใส่หมวกนะลูกหมวกมันมันหมวก
ของฝากเอาไปให้แล้วครับ
โรงเรียนเมื่อไรได้หมดอันไหนอันนี้
โอ้ เอาสิพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นกำลังเปิดเพลงเดี๋ยว ถ้าเปิดเพลงเดี๋ยวลุงต้องตัดเอ่อเอ่อต้องตัด ไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวสิไปไลฟ์ในเพจย่านมันติดลิขสิทธิ์เพลง
ห้ามได้บ่
นะครับเงื่อนไขมันหลาย เดี๋ยวลุงขอขออนุญาตตัดไลฟ์สดก่อนนี่ครับ ไปแล้ว